สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับเชฟแต่งสหรัฐอเมริกากันนะครับเพื่อนๆวันนี้กลับมาพบกับความเวอร์วังอลังการสไตล์เชฟแต่งนะครับวันนี้เชฟแต่งจะมาแนะนำเทคนิคในการทำผัดผักหมูเนี่ยครับเพื่อนๆง่ายๆครับวันนี้ใช้ผักดอกกระหล่ำนะครับเพื่อนๆแต่วันนี้เราจะเป็นซอสสำเร็จนะครับเพื่อนๆที่เชฟเคยบอกไปว่าซอสสำเร็จเนี่ยเชฟจะใช้ทุกอย่างรวมกันแล้วตักทีเดียวคือจบไม่ต้องใส่อะไรอีกแล้วครับเพื่อนง่ายนิดเดียวครับสำหรับคนที่อเมริกาเนี่ยต้องหาอะไรที่ง่ายแล้วก็ไวนะครับดอกกระหล่ำเนี่ยเราเอาไปลวกก่อนครับเพื่อนลวกครึ่งทางให้มันสุกก่อนนะครับคือถ้าเกิดเราผัดลงไปเลยเนี่ยมันจะไม่อร่อยนะครับเพื่อนลวกแล้วมันจะอร่อยกว่าลวกประมาณครึ่งทางให้มันสุกแบบครึ่งทางเข้ามาผัดนะครับเพื่อนเรามาดูกันเลยนะครับเราจะใส่เนี่ยมาดูนะครับซอสผัดของเราเนี่ยเราก็จะใช้นี่ครับน้ำมันหอยภูเขาทองแล้วก็ซอสฝาเขียวนะครับเอ่อเหล้านะครับแล้วก็น้ำตาลทรายเนี่ยผสมไปในนี้เลยแล้วก็ตักช้อนสองช้อนใช้ได้เลยครับเพื่อนๆสำหรับที่นี่ต้องทำอะไรให้มันไวนะครับทุกอย่างได้ออกไปเหมือนกันนะครับไปดูเทคนิคเล็กๆน้อยๆเราใส่กระเทียมไปนะครับ อ่ากระเทียมเจียวเสร็จใส่หมูครับหมูเราก็ลวกครึ่งทางครับ นี่ใส่หมูลงไป อันนี้คือทำแบบสไตล์ง่ายๆนะครับสไตล์เชฟแต่งสหรัฐอเมริกา คือที่อเมริกาเนี่ยเราต้องทำอะไรให้มันว่องไวเพราะอาหารเวลาลูกค้าเข้ามาพร้อมกันหมดเนี่ยมันเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะครับพอหมูผัดลงไปเสร็จนะครับเราใส่ผักลงไปเลย วันนี้เราใส่ ถั่วลันเตาแล้วก็ข้าวโพดอ่อนแล้วก็มะมะเขือเทศนะครับเพื่อนๆผัดผักสูตรนี้อร่อยเวอร์วัง เดี๋ยวเราจะเติมน้ำซุปนิดนึงนะครับเพื่อนๆตักน้ำซุปไปนิดนึง ทำง่ายๆครับไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากคือทำสไตล์เรากินเองบ้านๆนี่นะครับคือทำเหมือนกินอยู่ที่บ้านนะเราก็จะได้แบบว่ามีความสุขด้วยไม่ต้องไปแบบโอ้เกรงว่าต้องใส่นั้นเท่านี้ตวงนั้นเท่านี้ครับเพื่อนๆทำไปนะครับง่ายง่ายได้เหลือเกินนี่ เวอร์วังอลังการ เนี่ยใส่ช้อนเดียวแล้วก็จบแล้วตัดพริกไทยแค่นั้นนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดใครชอบน้ำก็ใส่น้ำอีกนะ ผัดให้มันสุกมาเปิดไฟแรง อร่อยมาก อันนี้นะเราสามารถทำได้ทุกอย่างผัดกะเพราผัดผักเอ่อผัดขี้เมาอะไรที่เราทำซอสเอาไว้นะแล้วเก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์นะครับเพื่อแช่ตู้เย็นไว้เอาทุกอย่างมาลงไปแล้วชิมรสออกหวานเค็มนะไม่ต้องเติมอะไรนะง่ายเชียวเพื่อนๆลองไปตวงแล้วไปลองทำกันนะแล้วเราจะใส่แป้งลงไปนิดนึง ผัดให้ผักมันตลอดติดกันนะนี่ แค่นี้จบข่าว ครับเทลงไปเลย อันนี้คือแป้งข้าวโพดนะเดี๋ยวขอพูดนิดนึงแป้งข้าวโพดนะเพื่อนๆเอามาละลายน้ำใครจะใช้แป้งมันก็ได้แต่แป้งข้าวโพดจะมันอยู่ตัวมากกว่านี่ครับแป้งข้าวโพดละลายน้ำนะแล้วก็เอาเก็บไว้ในเนี่ยคือเอาใส่ขวดไว้ได้บีบง่ายๆเวลาทำราดน้ำราดหน้าก็แล้วแต่เนี่ย คนไปเลยอันนี้ผัดคือแบบว่าผัดง่ายๆครับเพื่อนเราโรยกระเทียมเจียวนิดนึงตักกระเทียมเจียวโรยหน่อย นี่กระเทียมเจียวใส่เพื่อความสวยเพื่อความให้มันแบบว่าเวอร์วังอลังการเลยนะที่ผัดผักของเรา เห็นไหมครับน่ากินเวอร์วัง สุดจัดประหลัดบอกอีกแล้ว เห็นไหมเมนูง่ายๆผัดแค่สองสามนาทีก็เสร็จแล้วเพื่อนๆเพียงเรารู้เทคนิคในการทำนะเราก็จะทำได้ออกมาง่ายแล้วก็ไวแล้วก็แบบว่ามันเป็นแบบคือมันไม่มีสูตรตายตัวอาหารไทยเพื่อนๆเพราะเชฟเชฟทำไมเชฟถึงชอบทำอาหารไทยเพราะอาหารไทยมันไม่มีสูตรตายตัวมันอยู่ที่การชิมแล้วก็อยู่ที่อยู่ที่เทคนิคในการทำอยู่ที่แบบว่าเออเราทำความชำนาญเนี่ยเรารู้เทคนิคนะเราใส่เลยไปก็อร่อยเนี่ยเพื่อนเรียบร้อย มันหอมมากนี่เข้ามาดูใกล้ฟินไปอีกฟินเวอร์เลยครับนี่สำหรับนี่เห็นไหมแค่ผัดผักนะออกมายังเลิศหรูอลังการเราอยู่ที่ว่าเราจะ present อะไรที่ออกมาให้แบบว่าเออให้คนกินแบบกินแล้วอร่อยแล้วก็ติดรสชาติเราแบบอาหารง่ายๆแต่เราออกมาให้แบบดูเวอร์เหมือนเชฟนะครับเพื่อนโอเคครับเดี๋ยวเชฟไปกินข้าวก่อนครับไปก่อนนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในช่อง YouTube ให้เชฟด้วยนะจ๊ะเชฟจะได้แบบว่ามีรายได้นิดนึงนะเพื่อนๆเพราะเชฟก็เอามาสอนเพื่อนๆเนี่ยเชฟก็ไม่ได้อะไรหรอกเพื่อนๆเชฟก็ได้แบบว่าความสนุกความมันครับเพื่อนๆโอเคครับไปก่อนครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับบ๊ายบาย